หัวข้อนะครับ Product Training นะครับอาหารสมองครับ วันนี้นะครับจะนำเรื่องของสินค้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับมาเล่าให้ฟังครับ แต่พอดีครับพอพูดถึงเรื่องสินค้าครับ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ และเป็น Product ของเราด้วยก็คือตัวของ Wellness Product นั่นเองนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นสินค้าตัวหนึ่งแล้วหลาย ๆ คนเนี่ยครับก็ไม่ค่อยได้เรียนรู้ถูกไหมครับกับตัว Wellness ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ แล้ว Product มีอะไรบ้างครับ ก็เลยนำมาให้กับพวกเราฟังนะครับ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจไปพร้อม ๆ กันนะครับ แล้วก็ รู้จักนะครับเพิ่มเติมมากขึ้น เพราะบางคนเนี่ยอาจจะนะครับอยากเรียนรู้แต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปสอบถามนะครับ วันนี้ก็เลยนำมาเล่าให้เราครับ รู้ทันร่างกายครับก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ เพราะว่านะครับกระบวนการของ Wellness นะครับเขาเป็นกระบวนการนะครับที่เน้นในกระบวนการป้องกัน หลายคนอาจจะมีความสงสัยใช่ไหมครับว่า Wellness คลินิกโรงพยาบาลเอ๊ะมันต่างกันยังไงนะครับ หลักการง่ายๆครับ คลินิกโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเน้นไปที่กระบวนการรักษานะครับเป็นหลักนะครับ คือรอให้เราป่วยก่อนแล้วเราก็รักษา แต่ถ้า Wellness เนี่ยครับเขาจะหมายถึงกระบวนการนะครับในการป้องกันก่อนเราเกิดโรคครับ ทั้งร่างกายและจิตใจเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นกระบวนการใด ๆ ก็ตามครับ ที่ป้องกันการเกิดโรคป้องกันความเสื่อมนะครับ หรือทำให้ความเสื่อมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดน้อยลงนะครับ เกิดช้าลงครับ นั่นคือเข้า Wellness ได้หมดเลย เข้าสู่กระบวนการที่เรียก Wellness ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวหนึ่งนะครับของ Wellness ของตัวไอคอนเราที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีครับล้ำสมัยจากเยอรมันครับ เรียกว่า iScan ครับ iScan นะครับเป็นการตรวจนะครับรายละเอียดการทำงานของเซลล์ในร่างกายครับ วิเคราะห์และนะระดับความเสื่อมของร่างกายของเรานะครับ และดูแนวโน้มครับของโรคที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ แม้ในขณะนั้นยังไม่มีอาการก็ตาม ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ เราคงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเวลาเราไม่สบายไปโรงพยาบาลนะครับ คุณหมอก็จะจับเราตรวจคลื่นหัวใจบ้าง ตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์บ้าง ตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ บ้างนะครับ การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เป็นกระบวนการนะครับที่เขาตรวจหาความผิดปกติของอวัยวะนะครับในร่างกายของเราครับว่าสมองเป็นยังไงนะครับ ตับเป็นยังไง ไตเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ ลำไส้เป็นอย่างไร ดูจากเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ นั้นนะครับ แต่กระบวนการของ iScan ครับ มันเป็นกระบวนการครับที่ตรวจลึกลงไปนะครับ ถึงนะครับระดับเซลล์เลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆคือเป็นเหมือนระบบนะครับ การตรวจด้วยคอมพิวเตอร์ครับ แต่เจาะลึกลงไปถึงระดับเซลล์นะครับของอวัยวะนั้นๆครับว่ามันมีความผิดปกติอะไร ก่อนที่มันจะแสดงอาการออกมาให้เรารู้ด้วยครับ โดยนะครับ ทำไมเราถึงต้องตรวจสุขภาพด้วยระบบ iScan ครับก็พบว่านะครับการตรวจสุขภาพด้วย iScan เนี่ยมันจะช่วยนะครับในการวางแผนในการดูแลสุขภาพในตั้งแต่องค์รวมครับก่อนที่เราจะป่วยเลยทีเดียวนะครับเพราะเครื่องมันจะฟ้องเราก่อนเลยว่าเรามีแนวโน้มที่จะเป็นอะไรบ้างขาดฮอร์โมนไหมขาดวิตามินตัวไหนไหมมีโอกาสจะเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับบางทีนะครับบอกได้ถึงขนาดที่ว่าเออเป็นคนที่แบบพักผ่อนน้อยนะครับเครียดนะครับนอนไม่ค่อยหลับนะครับมีโอกาสที่จะเกิดภาวะกระดูกเสื่อมกระดูกผุกระดูกพรุนก็ได้นะครับหรือนะครับสามารถนำนะครับอาการที่ควรนำอาหารนะครับที่เราควรจะรับประทานเนี่ยแล้วควรจะหลีกเลี่ยงนะครับจากการดูระบบของ iScan ได้ครับเขาจะบอกลึกลงไปถึงภาวะเมตาบอลิซึมให้เรานะครับโดยจะบอกมีเตือนเราว่านะครับเรามีความผิดปกติในร่างกายใดๆหรือไม่นะครับรวมทั้งนะครับให้แนวทางนะครับทั้งในการป้องกันการเกิดโรคนะครับสามารถบำบัดนะครับรักษาได้ทันท่วงทีครับเพราะว่าเขาจะเตือนก่อนที่อาการนั้นๆครับจะแสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนนั่นเองครับรวมทั้งกระบวนการคัดกรองนะครับการทำงานของเซลล์นะครับในแต่ละอวัยวะนะครับมากถึงเก้าระบบสามสิบเจ็ดอวัยวะเลยทีเดียวนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะหลอกเครื่อง iScan ได้ครับแม้ว่าบางคนเนี่ยครับก่อนจะมาตรวจร่างกายนะครับในการเจาะเลือดนะครับตรวจคอมพิวเตอร์หรือตรวจอื่นๆเนี่ยอาจจะดูแลร่างกายมาอย่างดีครับแต่ iScan เนี่ยเขาจะเจาะลึกไปถึงนะครับตัวเซลล์นั้นๆเลยทำให้เรารู้ว่ามันเกิดความผิดปกติในร่างกายขึ้นแล้วหรือไม่ครับที่สำคัญคือไม่มีผลข้างเคียงนะครับหรือ side effect เนี่ยที่เกิดจากกระบวนการตรวจเลยครับไม่เจ็บนะครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่จ้องเจาะเลือดเข้าสู่ร่างกายฉะนั้นถ้าใครครับมีความสงสัยบางอย่างว่าเรามีโรคอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือไม่นะครับสามารถนะครับมาตรวจนะครับเครื่อง iScan ที่ Wellness Center ของเราได้ครับโดยกระบวนการเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Biosensor ครับโดยใช้กระแสไฟฟ้านะครับขนาดต่ำๆครับผ่านเข้าสู่ร่างกายครับโดยไม่มีความเจ็บปวดใดๆครับกระบวนการนี้ครับเลียนแบบกระบวนการที่เขาตรวจนะครับกับนักวิทยาศาสตร์หรือนักดาราศาสตร์นะครับที่เขาเอาขึ้นไปบนยานอวกาศนั่นเองนะครับโดยเขาพบว่านะครับมนุษย์เราเนี่ยเมื่อขึ้นไปอยู่บนยานอวกาศนะครับที่ไกลโพ้นแล้วเนี่ยโอกาสที่เราเนี่ยจะดูแลรักษาโดยทางการแพทย์เนี่ยยากมากตอนนี้ ด้วยความเป็นจริงตรงนี้ครับเราก็ทราบว่าการไปอยู่บนยานอวกาศเนี่ยโอกาสที่จะจับเจ็บป่วยด้วยโรคอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะโรคติดเชื้อเนี่ยแทบจะตัดทิ้งออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะมันเป็นภาวะที่สูญญากาศตรงนั้นครับเชื้อโรคเจริญเติบโตไม่ได้ทำร้ายเราไม่ได้ครับแต่ โรคที่มันจะเกิดขึ้นได้คือภาวะของความเสื่อมถูกไหมครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็พยายามศึกษาว่าอะไรนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยตรวจพบได้ก่อนที่ความเสื่อมเหล่านั้นจะเกิดขึ้นครับ เขาเลยพบว่าในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์ครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ การที่เราตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจคลื่นไฟฟ้าสมองคลื่นไฟฟ้าของกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็บ่งบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเราอ่ะเป็นมนุษย์ไฟฟ้าครับ ฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นก่อนขึ้นไปบนยานอวกาศครับ เขาก็จะตรวจหานะครับค่าความต่างศักย์หรือค่าของประจุไฟฟ้าครับในร่างกายนั้นๆว่าเขามีค่าโดยเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่ สมมุติตัวเลขกลมๆออกมาว่ามีค่าความต่างศักย์อยู่ที่พันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นครับ พอเขาขึ้นไปอยู่บนยานอวกาศ เขาเกิดความเจ็บป่วยขึ้นถูกไหมครับ มีอาการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวคลื่นไส้อาเจียนแบบนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์ก็จะเข้าเครื่องตรวจอีกรอบหนึ่งครับ ที่อยู่บนยานอวกาศนั้น พอตรวจปุ๊บเขาพบว่านะครับระดับความต่างศักย์อาจจะต่ำลงมาครับ เหลือแค่ประมาณเจ็ดร้อยครับ เขาทำยังไงครับ เขาง่ายมากเลยครับ เขาหาน้ำมาหนึ่งแก้วครับ มาตั้งไว้บนเครื่องนะครับ ตัวสแกนตัวนั้นครับ แล้วก็เปิดค่านะครับ ความต่างศักย์ดั้งเดิมครับของนักวิทยาศาสตร์คนนี้ครับ พอรู้ว่าค่าดั้งเดิมของเขาคือ หนึ่งพัน แต่ตอนนี้เหลือ เจ็ดร้อย ครับ หายไปประมาณ สามร้อย เขาก็จะชาร์จประจุไฟฟ้าครับ เข้าไปสู่ในแก้วน้ำอันนี้ให้ครับ แล้วก็ให้นักวิทยาศาสตร์คนนี้ดื่มเข้าไปครับ พอดื่มเข้าไปปุ๊บ ประจุไฟฟ้าที่ขาดหายไป ก็จะเกิดการเติมเต็มขึ้นครับ อาการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะครับ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนต่างๆครับ ก็จะดีขึ้นอย่างรวดเร็วครับ กระบวนการที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยครับ ถูกนำเอามานะครับใช้ในหลักการคล้ายๆกับตัวตัวเครื่อง iScan นั่นเองนะครับ โดย iScan เนี่ยจะตรวจหาคลื่นไฟฟ้าอ่อนๆนะครับในระดับเซลล์ของเราครับ ในสมองในหัวใจนะครับ ในอวัยวะภายในทั้งหลายครับ ทั้งลำไส้นะครับ ปอดตับนะครับ รวมทั้งต่อมหมวกไตกระดูกนะครับ แล้วก็น้ำนะครับที่อยู่ในระหว่างข้อต่อต่างๆของเรา รวมทั้งระหว่างเซลล์ของเราครับ มันจะฟ้องออกมาเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับ ให้กับเราทราบว่าเรากำลังจะป่วยเป็นโรคอะไรครับ บางคนอาจจะเตือนอาการเรื่องของโรคหัวใจนะครับ เตือนของโรคลำไส้ เตือนของโรคภาวะขาดฮอร์โมน อย่างนี้เป็นต้นครับ โดย iScan เนี่ยการตรวจเนี่ยเขาจะตรวจได้ถึงนะครับสามสิบเจ็ด อวัยวะ เก้า ระบบเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ระบบต่อมไร้ท่อนะครับ รวมทั้งระบบขับถ่ายนะครับ ระบบสืบพันธุ์ รวมถึงระบบของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อนะครับ ระบบการหายใจนะครับ ระบบการย่อยอาหาร ระบบการระบบของประสาทนะครับ และสมอง รวมทั้งระบบการนะครับเผาผลาญอาหารครับ บ่งบอกถึงเมตาบอลิซึมนะครับ หรือแนวโน้มนะครับที่จะอ้วนขึ้น รวมทั้งเป็นเบาหวาน รวมทั้งไขมันสูงได้ด้วยครับ และตรวจหาระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ภูมิแพ้การติดเชื้อ และระบบการนะครับ ในร่างกายต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ สามารถตรวจได้นะครับทั้งระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับฉะนั้นแนวโน้มบางคนเนี่ยครับไม่รู้ว่ากำลังจะเป็นหวัดอย่างนี้ครับหรือกำลังจะเป็นโควิดพอไปตรวจปุ๊บนะครับระบบปอดระบบการหายใจครับมีภาวะพร่องการทำงานตรงนั้นนะครับแสดงออกมาให้เห็นครับก็สามารถให้เราระมัดระวังอวัยวะนั้นเป็นพิเศษได้ครับรวมทั้งสามารถให้การทรีทเมนต์การรักษาเบื้องต้นนะครับทั้งการเติมวิตามินเกลือแร่นะครับฮอร์โมนนะครับต่างๆเข้าสู่ร่างกายเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงของอวัยวะนั้นให้กับเราได้ครับนี่คือภาพตัวอย่างครับของการตรวจนะของของคนไข้รายหนึ่งครับเมื่อวันที่ห้าเดือนสิบปีสองสามครับเขาจะตรวจว่าเห็นไหมครับมันจะมีแท่งๆนะครับแดงแดงเหลืองเหลืองนะครับแท่งอะไรที่รุนแรงก่อนนะครับมันจะขึ้นมาให้เห็นก่อนครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีการแปลผลอันนี้หลังจากผ่านไปครับประมาณสักหกเดือนนะครับก็มีการตรวจซ้ำเห็นไหมครับเขาจะมีการแปลผลตรงนี้ขึ้นมาว่าคนไข้รายนี้ผ่านไปหกเดือนแล้วเนี่ยก็ยังมีไอ้แท่งแดงๆตรงนี้เหลืออยู่ครับซึ่งเขาบ่งบอกว่ามีแนวโน้มโอกาสที่เป็นเบาหวานนะครับชนิดนะครับที่สองเนี่ยรุนแรงขึ้นนั่นเองครับนี่คือตัวอย่างของการตรวจนะครับตัวของ iScan นะครับถ้าใครสนใจนะครับการตรวจของ iScan นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วหรือไปปรึกษาโดยตรงก็ได้ครับที่ Icon Wellness นะครับที่ใกล้ๆนะครับกับตัวของที่ทำงานของเราในไอคอนนั่นเองนะครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะครับบริเวณด้านล่างนั่นเองครับไปปรึกษานะครับทั้งปัจจุบันเนี่ยมีโปรแกรมพิเศษนะครับในการตรวจหา iScan ครับ มูลค่าประมาณ ห้าพัน บาทครับเราจ่ายเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยแต่เราสามารถเอาเงินตรงนี้ครับไปเป็นส่วนลดได้กับทุกโปรแกรมนะครับของ The Icon Wellness นะครับรวมทั้งการเติมวิตามินการฉีดวิตามินนะครับการทำหน้าต่างๆเนี่ยได้ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับในการตรวจร่างกายด้วย iScan ครับลองไปปรึกษานะครับคุณฝนนะครับพยาบาลแสนสวยนะครับที่ Wellness Center ของเราครับหรือคุณหมอนะครับที่ประจำอยู่ที่นั่นครับหลายๆท่านเลยนะครับที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำกับเราได้ครับว่าการตรวจ iScan ไปแล้วเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้างป้องกันอะไรกับเราเกิดขึ้นได้ที่สำคัญครับเป็นการตรวจฟรีนั่นเองครับเพราะมูลค่าที่เราจ่ายจากการตรวจเนี่ยเราเอาไปเป็นส่วนลดนะครับในการดูแลนะครับรักษาสุขภาพของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการฉีดวิตามินการทำนะครับทรีทเมนต์ต่างๆนะครับให้กับเราได้นั่นเองครับ ลงทะเบียนนะครับอีกสักครั้งนะครับสำหรับคนที่สนใจครับสามารถลงทะเบียน iScan นะครับเพื่อจองคิวนะครับตามนะครับ คิว อาร์ Code นี้ครับถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยครับหรือไปปรึกษาก่อนก็ได้ครับไม่ต้องกังวลว่าพอสแกนไปแล้วนะครับเราจะต้องจ่ายเงินเลยยังไม่ต้องครับไปปรึกษาก่อนว่าเราสนใจที่จะทำหรือไม่ถ้าสนใจที่จะทำครับแล้วเราก็ไปปรึกษาแล้วก็ไปจ่ายเงินมัดจำนั่นเองครับ นอกจากนั้นครับตัว Wellness Center เนี่ยครับไม่ได้มีแต่การตรวจไอสแกนอย่างเดียวถูกไหมครับมีกระบวนการนะครับในการบริการเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทั้งโบท็อกซ์ลดไขมันฟิลเลอร์นะครับเมโสหน้าใสนะครับการกระตุ้นคอลลาเจนมีวิตามิน บี เอ่อวิตามินในการ drip เข้าสู่ร่างกายนะครับมีทรีทเมนต์ต่างๆมากมายครับมีเครื่องยกกระชับเครื่องกำจัดขนนะครับเลเซอร์หน้าใสครับและเครื่องรักษาหลุมสิวให้กับเราด้วยนั่นเองครับตัวที่เป็นโปรแกรมนะครับที่ยอดฮิตตัวหนึ่งนะครับล้อกับตัวของ Exo Cream ของเราก็คือตัว ExoFace นั่นเองนะครับตัวนี้เขาเป็นตัวฟื้นฟูนะครับซ่อมแซมผิวนะครับเรียกว่า Skin Rejuvenation ครับช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมาดูอ่อนเยาว์อีกครั้งนะครับที่สำคัญคือลดริ้วรอยนะครับลดรูขุมขนปัญหาของผิวหน้ารอยสิวรอยฝ้านะครับจุดด่างดำต่างๆได้ดีมากครับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าครับใช้ Icon Face นะครับทั้งเซรั่มไปแล้วทั้ง Exosome ไปแล้วหรือว่ากันแดดไปแล้วผิวหน้ายังไม่กระจ่างใส ไม่เป็นตามที่พอใจครับไปปรึกษาที่ Wellness ดูครับมีเครื่องไม้เครื่องมือครับมีระบบการรักษาดูแลผิวให้กับเรานะครับสามารถทำงานควบคู่กันครับกับผลิตภัณฑ์ของไอคอนนั่นเองครับมีตัวนะครับเป็นตัว บีโลเทโรนะครับที่เป็นตัวที่ช่วยนะครับผิวสวยนะครับสี่มิติให้กับเรานะครับซึ่งตัวนี้นะครับ Made in Switzerland ครับโดยหลักการง่ายๆคือเขาจะเป็นตัวนะครับ ฟิลเลอร์นะครับดูแลผิวหน้าของเราครับตั้งแต่นะครับร่องผิวนะครับตรงร่องแก้มนะครับผิวหน้าต่างๆครับรวมทั้งทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูกระจ่างใสนั่นเองมีโปรแกรมของโบท็อกครับไม่ว่าจะเป็น Xeomin นะครับ Nabota มีอื่นๆอีกหลายตัวเลยนะครับที่อยู่ในนั้นครับถ้าใครมีความสนใจนะครับมีริ้วรอยบนใบหน้าอยากจัดการกับริ้วรอยครับโบท็อกจะเป็นตัวที่ช่วยทำงานได้เร็วมากๆครับไปปรึกษาคุณหมอไปปรึกษาคุณพยาบาลนะครับที่ Wellness ครับว่าอะไรที่เหมาะกับเรานะครับที่มันจะสามารถช่วยทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนหน้าของเรานะครับจากคนชราคนหนึ่งกลับมาเป็นคนหนุ่มคนสาวครับที่ดูสดใสอ่อนเยาว์ขึ้นนะครับว่าโบท็อกตัวไหนที่เหมาะกับเราครับหรืออาจจะเป็นตัวอัลแกนนะครับที่เป็นที่นิยมมากนะครับราคาสูงหน่อยนะครับแต่ได้ยินว่าทาง Wellness ก็มีโปรโมชั่นให้กับเรานะครับเป็นระยะระยะครับก็ลองไปปรึกษาดูนะครับนอกจากนั้นก็มีกลุ่มของฟิลเลอร์ครับ Restylane นะครับที่เป็นฟิลเลอร์นะครับของผิวหน้านะครับหรือโปรแกรม Rejuran นะครับที่ช่วงหนึ่งฮอตฮิตมากเลยนะครับทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูสดใสนะครับดีผิวกระจ่างใสแบบเกาหลีหน้าฉ่ำวาวนะครับรูขุมขนเล็กลงครับเรียบเนียนนะครับลดเลือนริ้วรอยนะครับรวมทั้งกระชับผิวนะครับลดความคล้ำใต้ดวงตาได้นะครับแก้ปัญหาของคนที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านครับก็ไปปรึกษาได้นะครับรวมทั้งโปรแกรมนะครับเดอร์มาไฮยานะครับ พี บวกนะครับช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะครับแก้ยากนะครับใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ยังดูนะครับไม่เห็นชัดเจนขึ้นมาสักทีหนึ่งครับลองไปเข้าโปรแกรมนะครับให้กระบวนการนะครับในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำเหล่านี้ช่วยดูครับแล้วก็ยังมีตัวของไอคอนไบครับเน้นในเรื่องของริ้วรอยนะครับสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอรวมทั้งหลุมสิวนะครับรอยแดงของสิวต่างๆที่ตกค้างบนใบหน้าของเราครับหรือบางคนมีปัญหาของเส้นเลือดนะครับบริเวณใบหน้านะครับและรอยแดงต่างๆนะครับหากทำให้อาการเหล่านี้ครับเห็นได้ชัดเจนเพราะจะทำให้หน้าเราเนี่ยมีสีผิวที่กระจ่างใสขึ้นนั่นเองครับมีเครื่องนะครับยกกระชับหน้าครับที่เรียกว่า Ulthera ครับ Ulthera เนี่ยจะช่วยยกนะครับกรอบหน้าของเราเนี่ยให้ชัดเจนขึ้นครับยกกระชับกล้ามเนื้อบริเวณคอครับโดยเครื่องตัวนี้ครับเขาใช้การอัลตราซาวน์นะครับในชั้นลึกนะครับเหมือนกับการที่เราไปผ่าตัดดึงหน้าแต่เราไม่ต้องเจ็บตัวระดับนั้นครับใช้เครื่องยกกระชับตัวนี้ครับบริเวณหางคิ้วหางตากรอบหน้านะครับกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวของเราครับทำให้เรากลับมาดูอ่อนเยาว์ขึ้นครับหรือบางคนเนี่ยครับมีริ้วรอยนะครับรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าค่อนข้างเยอะเลยครับจะฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ก็ไม่ไหวถูกไหมครับเพราะเยอะมากใช้เครื่องตัวนี้ทำก่อนครับ Morpheus แปดหรือ เอ็ม แปด ตัวนี้ครับ Morpheus แปดเนี่ยครับเป็นตัวที่เหมาะกับผู้มีปัญหาเรื่องของหน้าตาหย่อนคล้อยครับหรือบางคนเนี่ยครับมีอาการนะครับรอยสิวนะครับที่แก้ไขยากนะครับรวมทั้งผู้ที่มีปัญหานะครับต้องการลบเลือนแผลเป็นนะครับบริเวณผิวหน้าของเรานะครับหรือริ้วรอยหรือตีนกาครับพูดง่ายๆคือเขาจะไปกระตุ้นชั้นคอลลาเจนนะครับใต้ผิวของเราครับทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะครับทำให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยหายไปครับ แผลเป็นหายไปนะครับริ้วรอยจากสิวนะครับจากบริเวณที่เกิดแผลเป็นจากอาจจะอุบัติเหตุบนใบหน้านะครับลดน้อยลงครับการทำงานร่วมกับโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับรวมทั้งเลเซอร์กำจัดขนครับเรียกว่าไดโอดเลเซอร์นะครับเป็นนวัตกรรมเลเซอร์กำจัดขนถาวรครับเจ็บตัวน้อยแทบจะไม่เจ็บเลยนะครับไม่แสบด้วยนะครับเย็นสบายครับสามารถกำจัดขนได้ทั้งตัวครับไม่ว่าจะเป็นนะครับรักแร้นะครับขาหนีบนะครับบริเวณต่างๆที่เราคิดว่าเราไม่อยากให้ขนบริเวณนั้นขึ้นมารบกวนอีกครับตัวไดโอดเลเซอร์ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการกำจัดขนให้เราได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับนอกจากนี้ครับยังมีเครื่องนะครับแฟกโตรานะครับลดเลือนหลุมสิวนะครับผิวขรุขระ ซึ่งในคนที่อายุไม่มากผ่านการเป็นวัยรุ่นมานะครับ หรือเคยเป็นสิวนะครับอย่างรุนแรงนะครับ บางคนจะเกิดปัญหาหลุมสิวนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้ ผลิตภัณฑ์ไม่ทันใจครับ ที่จะลดเลือนนะครับ หลุมสิวอย่างนั้นให้กับเราได้ครับ ลองพึ่งบริการนะครับ Wellness Center ดูครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ครับเขาจะทำให้หลุมสิวเนี่ยตื้นขึ้นนะครับ รูขุมขนกระชับขึ้นด้วยนะครับ ช่วยลดรอยแผลเป็นนะครับจากสิวด้วยรอยจากการผ่าตัดนะครับ ที่บางคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือไปผ่าตัดมาแล้วเกิดรอยแผลเป็นไม่สวยบนใบหน้านะครับ ตัวแฟกโตล่าก็จะช่วยลดเลือนแผลเป็นให้เราครับ ช่วยลดรอยด่างดำครับ หรือสีผิวไม่สม่ำเสมอได้ กระตุ้นคอลลาเจนนะครับ ปรับผิวให้กระจ่างใสนะครับ และลดริ้วรอยเหี่ยวย่นครับ จะเห็นว่าเครื่องไม้เครื่องมือของเรามีหลายตัวครับ บางคนก็จะเกิดความสงสัยว่า แล้วเราจะเหมาะกับอะไรดีครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดเองครับ ไปปรึกษาคุณหมอนะครับ คุณหมอจะให้คำแนะนำกับเราครับ จุดดีจุดเด่นนะครับของแต่ละเครื่อง จุดด้อยของแต่ละเครื่องครับ ว่าตัวไหนที่เหมาะกับเราครับ แล้วเราจะเป็นคนตัดสินใจว่าตัวนั้นๆเนี่ยครับเราจะเป็นคนเลือกว่าเราเลือกตัวนี้ละกัน เพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ยเหมาะกับเรามากกว่าครับ แต่ถ้าเรานะครับยังตัดสินใจไม่ได้ครับ ก็ให้คุณหมอครับเป็นคนตัดสินใจให้กับเราครับ คุณหมอก็จะเลือกนะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับให้กับเรา บางคนอาจจะนะครับใช้แค่กระบวนการทรีทเมนต์ง่ายๆก่อนนะครับ ใช้การทาการนวดครับหน้านะครับ หน้าก็กระจ่างใสขึ้น บางคนนะครับต้องลงนะครับถึงระดับเลเซอร์นะครับ บางคนนะครับอาจจะต้องลงถึงระดับการใช้นะครับ Morpheus นะครับหรือว่าตัว Ulthera นะครับมาช่วยก็ปรึกษาคุณหมอที่อยู่ที่ Wellness นั่นเองครับ นอกจากนี้อีกโปรแกรมหนึ่งที่เด่นมากๆเลยของเราครับ มีโปรแกรมในการดับ drip วิตามินนะครับหรือ ไอ วี drip นะครับเรามีสูตรนะครับในการ drip วิตามินเนี่ยเป็น สิบ สิบ สูตรเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลนะครับผิวพรรณนะครับดูแลนะครับรอยเหี่ยวย่นนะครับการย้อนวัยนะครับรวมทั้งนะครับฟื้นฟูนะครับระดับฮอร์โมนให้กับร่างกาย เติมแคลเซียมนะครับเติมวิตามิน เติมต่างๆนะครับเข้าสู่ร่างกายครับสำหรับในรายที่ไม่มั่นใจว่าเราขาดวิตามินตัวไหนหรือไม่ครับกระบวนการของ Wellness นอกจากใช้เครื่องไอสแกนตรวจแล้วครับเขาสามารถตรวจหาระดับของวิตามิน ตรวจหาระดับของฮอร์โมน รวมทั้งแร่ธาตุครับที่อยู่ในกระแสเลือดของเราได้ครับว่าเราขาดตัวไหนควรจะเติมตัวไหนเข้าสู่ร่างกายครับซึ่งผลนะครับในการใช้เนี่ยก็มักจะเห็นผลดีมากๆครับหลายๆรายได้ทดลองไป drip อยู่แล้วครับบางคนบอกว่านะครับผิวพรรณสว่างสดใสขึ้นนะครับมีออร่าขึ้นบางคนบอกว่าดูสดชื่นขึ้น fresh ขึ้นหลับสนิทขึ้นครับก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ที่เราต้องการครับวิตามินตัวเดียวไม่สามารถตอบนะครับทุกอาการนะครับทุกความต้องการได้ แต่วิตามินสิบกว่าสูตรที่เรามีอยู่ครับสามารถช่วยทำให้เราเนี่ยตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการได้นั่นเองครับ เมื่อเราพูดถึงกระบวนการนะครับของ Wellness ครับเลยอยากจะเตือนเรื่องของการโพสต์กันนิดหนึ่งนะครับว่ากระบวนการโพสต์ของ Wellness เนี่ยต้องมีความระวังนะครับในการโฆษณาเสริมความงามครับเพราะการโฆษณาเสริมความงามเนี่ยจะต้องโฆษณานะครับโดยสถานพยาบาลนะครับที่ได้ใบอนุญาตครับหรือพูดง่ายๆคือสถานพยาบาลนั้นๆต้องเป็นผู้โฆษณาครับตัวเราเองครับนำไปโฆษณาให้ไม่ได้ครับหรือการโพสต์ออนไลน์ครับผิดกฎหมายครับหากตัวแทนโฆษณานะครับเสริมความงามครับให้โฆษณาโดยใช้ชื่อและที่ตั้งของ The Icon Wellness เท่านั้นนะครับ แล้วก็แนะนำให้ตัวแทนนะครับใช้วิธีการโฆษณาเสริมความงามนะครับผ่าน ไลน์ นะครับหรือ ไลน์ Group หรือใช้วิธีการบอกต่อครับแบบเห็นหน้ากันหรือปากต่อปากนะครับจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับหรือรีวิวนะครับตัวเราเองได้ครับ หลังจากที่เราเข้าไปใช้ครับว่าผลก่อนเราใช้หลังใช้เป็นยังไงครับโดยเราไม่เอาภาพของคนไข้อื่นๆเนี่ยครับมารีวิวครับแบบนี้ก็ไม่ผิดกฎของการโฆษณาครับตัวแทนจำหน่ายครับที่ใช้รูปโฆษณาต่างๆของ The Icon Wellness ครับผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเช่น Facebook หรือ Instagram นะครับจะต้องระมัดระวังนะครับต้องขออนุญาตครับในการที่จะนำภาพเหล่านั้นนะครับไป ใช้นะครับไม่สามารถนำไปใช้ได้เองครับแล้วก็รูปโฆษณาต่างๆครับไม่เผยแพร่นะครับหรือส่งต่อไปให้บุคคลอื่นๆครับนี่คือกฎของการโฆษณาทางออนไลน์เกี่ยวกับสถานเสริมความงามครับซึ่งมีความละเอียดอ่อนกว่าตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็เลยนำมาเตือนให้พวกเราเอาไว้ครับว่าถึงแม้เราจะเป็นสมาชิก The Icon ครับเป็นตัวแทนนะครับของ Wellness นะครับเราคิดว่าเราจะโพสต์อะไรลงไปเลยก็ได้ถ้าไม่มั่นใจครับปรึกษาผู้เชี่ยวชาญปรึกษานะครับพยาบาลนะครับหรือคุณหมอที่ Wellness ก่อนนะครับเพื่อว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำไปนั้นถูกต้องหรือไม่ครับถ้าเราทำแบบนั้นก็จะปลอดภัยกับตัวเราเองนั่นเองครับช่องทางในการติดต่อนะครับ Wellness Center ครับก็ Facebook ครับแฟนเพจครับ The Icon Wellness นะครับหรือเราสแกน คิว อาร์ Code ครับ ไลน์ Open Chat ตัวนี้ก็ได้ครับเข้าไปถามตอบนะครับในเรื่องสิ่งที่เราสงสัยนะครับว่าสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยบางคนยังมีข้อสงสัยต่างๆอยู่ว่าเอ๊ะมันเรายังไม่กระจ่างใสในเรื่องนั้นๆครับก็เข้าไปถามได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Product นะครับในเรื่องของ iScan นะครับเรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องการเป็นตัวแทนที่เราจะรับผลประโยชน์ครับจากตัว Wellness นะครับซึ่งนะครับเรามีคุณหมอให้บริการนะครับถึงสามท่านในปัจจุบันนี้ครับมีคุณหมอจากคุณหมอกัฟนะครับคุณหมอโบวี่ครับสแกนนะครับหรือถ่ายหน้าจอเก็บไว้ครับและเข้าไปปรึกษาดูครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะครับที่จะคุยกันทุกๆวันพุธครับผมจะนำนำเรื่อง Product นะครับของ Wellness นะครับมาเจาะลึกนะครับให้เราฟังนะครับทุกๆวันพุธนะครับทีละตัวทีละตัวครับเพื่อให้เราเข้าใจนะครับแล้วมาตอบคำถามที่ลึกลงไปสำหรับบางคนที่มีคำถามที่เราอยากจะทราบนะครับมากกว่านี้ครับจะเริ่มตั้งแต่วันพุธนี้ครับในการคุยเรื่อง Product ทั่ว ๆ ไปของไอคอน รวมทั้ง Product ของ Wellness Center ด้วยครับ โอเคครับ ขอคืนไมค์ให้กับท่าน เอ็ม ซี ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเราในการเข้าใจหรือรู้จัก Wellness ของเรามากขึ้นครับ ขอบคุณครับ